Yo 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 ลุดกายลุดบอย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกนี่
ไปกินเหล้าไหม
ไปกินที่ไหนอ่ะ
ที่ฉลาดทัด
ไปป่านนี้เลยเหรอ
มันป่านี่เลย
อ๋อได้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 เจอกันเจอกัน
โอเคจัดไปค่ะลูกพี่
เกิดเป็นลูกผู้ชายไม่เคยกลัวอายไม่เคยกลัวตายชอบความอันตรายเล่นปืนเล่นพายเล่นไฟผู้หญิงสวยๆรายเขาบอกว่าหญิงแสนอันตราย
เหมือนกับไฟพร้อมเผาผู้ชายให้วอดวา
เจอสาวสวยมีสไตล์ฮอตไลน์เข้าไฟรีบเข้าไปทานฟันไม่ใช่ผู้ชายขี้อายยิ่งกลืนน้ำลายแข่งขาผ่านกันเธอร้อนเหมือนกับไฟเราก็ไวไฟเหมือนน้ำมัน
เจอแค่ดวงเดียวคงวอดวายบรรลัยกัน
เหมือนกับหนังแอคชั่นราฟันก็ต้องมาแน่นอนไม่มีจืดชืดไม่มียืดยานไม่มีน้ำหนาวเหมือนในละครทุกๆฉากทุกๆตอนจะมีแต่ความสะใจระวังตัวไว้นะคนดีดีจะบนน้ำดับไฟอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่
ไหวไหม
ไม่ไหวเลย
ทำพื้นที่อ่ะ
ไม่รู้หรอก
เองทำพื้นที่อ่ะ
กลับบ้านเบื่อตำรวจจับมาแล้ว
ไอ้ยาถ้ากลับตอนนี้ตำรวจจับแน่
ทำมือดีอ่ะ
อ๋อ เรามีแอปนี้อยู่
Alcohol Temple App แอปพลิเคชันวัดปริมาณแอลกอฮอล์ การใช้งานของแอป ดาวน์โหลดแอปเข้ามาในมือถือ หลังจากติดตั้งแล้วเลือกปุ่ม Start เพื่อเข้าใช้งาน แอปจะถามว่าอนุญาตให้เข้าสู่กล้องหรือไม่ อนุญาตให้เข้าถึงไมโครโฟนหรือไม่ อนุญาตให้เข้าถึงรายชื่อหรือตำแหน่งที่ตั้งหรือไม่ หากผู้ใช้อนุญาตทั้งหมดเลือกอนุญาตทั้งหมด หากไม่ต้องการให้โฆษณาขึ้นระหว่างการใช้งานให้สมัครสมาชิกเสียค่าบริการรายเดือนหรือสามารถล็อกอินผ่าน LINE Google หรือ Facebook ได้ เลือกบริการที่ต้องการใช้งาน 1. บริการสแกนใบหน้า เป่าวัดปริมาณ เรียกคนรู้จักมารับ เรียกบริการรับส่ง ฟังก์ชันสแกนใบหน้า หากใบหน้าของคุณมีอาการมึนเมาเกินไป แอปจะแจ้งเตือนให้คุณหยุดดื่ม ฟังก์ชันเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ผู้ใช้สามารถเป่าลมค้างไว้ที่เครื่องวัดแอลกอฮอล์ 3 วินาที จากนั้นแอปจะแจ้งเตือนค่าแอลกอฮอล์ในร่างกายของคุณ หากเกินกว่ากำหนด แอปจะแจ้งเตือนว่าห้ามขับขี่ยานพาหนะ และสามารถเลือกฟังก์ชันตามที่ต้องการได้ การเตือนเวลาสร่างเมา แอปจะคำนวณเวลาสร่างเมาของผู้ใช้งาน หากถึงเวลาที่กำหนด แอปจะแจ้งเตือนขึ้นมาคล้ายกับนาฬิกาปลุก ฟังก์ชันติดต่อคนรู้จัก หากผู้ใช้งาน มีปริมาณแอลกอฮอล์สูงกว่ากำหนด ไม่สามารถกลับบ้านเองได้ สามารถติดต่อคนรู้จักให้มารับได้ทันที ฟังก์ชันเรียกบริการรับส่งโดยสาร หากไม่สามารถติดต่อคนรู้จักได้ ทางแอปมีฟังก์ชันสามารถเรียกบริการรับส่งโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือ Grab ให้มารับผู้ใช้งานเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพได้